สายฝอก็มาเปิดภาพแฟนใหม่ซงจุงกิเป็นสาวนอกวงการชาวอังกฤษเมื่อช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต้นสังกัดของซุปตาหนุ่มซงจุงกิได้ออกมาเผยว่าซงจุงกิกำลังออกเดทกับสาวนอกวงการ ซึ่งเธอเป็นคนอังกฤษทางต้นสังกัดเองได้ทำการคอนเฟิร์มกับข่าวเดทที่ถูกปล่อยออกมาในครั้งนี้เป็นเรื่องจริง และหลังจากที่ประเด็นนี้ถูกเผยแพร่ออกไปในโซเชียลได้มีการเผยแพร่ภาพของผู้หญิงสาวสวยที่เดินเคียงข้างซงจุงกิ ซึ่งเธอเป็นสาวอังกฤษ งานนี้ก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับต่างพากันยกไฟเขียวให้ผ่านเลยค่ะ สำหรับซงจุงกิก่อนหน้านี้เมื่อปี สองพันสิบเก้า ได้ออกมาประกาศข่าวที่ทำแฟนคลับช็อกไปตามๆกัน เพราะเขานั้นตัดสินใจหย่าร้างกับซงเฮเคียว หลังจากที่ทั้งคู่แต่งงานกันได้เพียง สอง ปีเท่านั้น โดยทั้งคู่นั้นเจอกันในซีรีส์เรื่องดังอย่าง Descendants of the Sun